จากโครงการบ้านพอเพียงเลี้ยงชีวิตสู้ภัยโควิด-19 เมื่อเกิดสถานการณ์โรคระบาดโควิด-19 รอบแรกนะคะกรมส่งเสริมการเกษตร ได้มอบพืชผักสมุนไพรหนึ่งในนั้นก็มีฟ้าทลายโจรที่มอบให้กับอกม.แต่ละหมู่บ้านเพื่อนำไปขยายเป็นต้นพันธุ์ณวันนี้อกม.ของอำเภอบางกรวยนะคะก็ได้นำ ฟ้าทลายโจรมาเป็นต้นพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ผลิต ได้ประมาณ1,000 กว่ากระถางแล้วก็มีออเดอร์จากทางกศน.ที่จะมา ซื้อ ฟ้าทลายโจรเพื่อไปแจกจ่ายให้กับเกษตรกรหรือว่าประชาชนในพื้นที่อำเภอบางกรวยต่อไปค่ะ จากผลิตภัณฑ์ที่เป็นต้นสดที่มีการสั่งจองให้ เกษตรกรผลิตนะคะทางกลุ่มอกม.ซึ่งเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนค่ะก็ได้มีการนำฟ้าทลายโจรมาทำเป็นแคปซูลนะคะเพื่อจำหน่าย ให้กับ ผู้ที่สนใจว่า นำไปใช้ในการ ป้องกันรักษาโรคภัยนะคะ ซึ่งณตอนนี้ก็มีจำหน่ายแล้ว1ขวดตรงนี้100แคปซูลนะคะราคา80 บาทค่ะ